พระคาถาจุดเทียนค้าขาย จุดธูปหอมเก้าดอกปักไว้หน้าร้านขายของ จะดลบันดาลให้คนมาอุดหนุนอย่างคับขัง ว่าดังนี้ พุทธังมิตโตจิตจิตตะเมตตาจิตตังมะอาอุสีวัง พรหมังมะจิตตังแห่งจิตของคนทั้งหลายมานี มานี โซโอนะมุตตวา ธัมมังมิตโตจิตจิตตะเมตตาจิตตัง วาโตอย่างเดิมไปจนถึงโซโอนะมุตตวา สังฆังมิตโตจิต จิตตะเมตตาจิตตังมะอะ วาโตอย่างเดิมไปจนถึงโซโอนะมุตตวา เมื่อได้พ้นให้ตักบาตรอุทิศกรวดน้ำ ให้ถึงหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หญิงศักดิ์สิทธิ์หญิงขึ้นดีนักเล พระคาถาข้องเก่า บูชาลาภจะไปมาค้าขายได้กำไรดีนัก อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดีวันชัยมาราศีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ พอคาเมค่ายไปที่ไหนให้ทองคาท่านี้ตลอดจะบังเกิดโชคลาภทรัพย์สินเพิ่มพูนดีนักเล พระคาถาอาจารย์มั่นผู้สำเร็จอริยะกระดูกเป็นพระธาตุรู้ใจคนและสัตว์ทั่วพิภพ ปัญจมาเรชิโนนาโท ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสติธัมมะจักกังปวัตตมิ เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคะลัง พระคาถาบทนี้ใช้ภาวนาชนะมารทั้งปวงที่เป็นศัตรูดีนักเล พระคาถาไหว้พระแก้วมรกต วาลูกังสั่งวาตังวาวาสามจบ จะอธิษฐานสิ่งใดจะได้สมประสงค์ดีนักเล พระคาถาค่ายโค้ง ชายเสกเป่าสินค้า3-7จบทำน้ำมนต์ประพรมสิ่งของสินค้าแล้วใส่บาตรทุกเช้า จะมีโชคลาภมากดีเลิศ พุทธังพะหุชะนานัง เอหิจิตตังเอหิมนุสสานัง เอหิลาภังเอหิเมตตา ชมพูพิเมมนุสสานัง อิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิ